เฮ้ย ไฟดับ
น้ำก็ไม่ไหล ยังอาบน้ำไม่เสร็จเลยอะ
ชิบหายแล้วกระทะกูยังไม่ได้ล้างเลยไอ้โจ๊ก
นักศึกษาคะไม่ต้องตกใจนะคะ ที่เนี่ยไฟดับเป็นเรื่องธรรมดาค่ะ ไฟดับเดี๋ยวไฟก็มานะคะ ไม่ต้องตกใจค่ะ
ส่วนเรื่องน้ำไม่มีก็ไม่เป็นไร อ้าวพวกผู้ชายเดี๋ยวไปช่วยกันตักน้ำทางข้างล่างนั่นนะยกขึ้นไปให้ที่หอผู้หญิงเขาจะได้มีน้ำใช้กันไป
อุ๊ย
ขอโทษครับ ห้องน้ำอยู่ตรงนู้นใช่ไหมครับ ผมหิ้วถังน้ำขึ้นมาเทให้
อ๋อ ห้องน้ำ
เธอคนนี้ ผมสวยงาม สีน้ำตาลเข้ม ตาโตเต็ม สี น้ำผึ้ง อ่อนใส รอยยิ้ม อบอุ่น ละมุน ละไม เธอคนนี้เป็นใคร ใครกัน อยากจะรู้นัก อยากจะทักทา แต่หัวใจ มันไม่กล้า ทำอย่างนั้น กลัวเธอจะไม่ เข้าใจกัน ได้แต่แอบ มองเธอนั้น อยู่คนเดียว
ห้องน้ำไปทางนู้นถูกแล้วค่ะ หนิง เราลงไปข้างล่างกันเถอะ เพื่อนๆเขาลงไปกันหมดแล้วอะอยู่ที่เนี่ยก็เกะกะคนงานเขาเปล่า
คนงาน
ๆขอบคุณนะคะที่มาช่วย
ครับ
ดรีมฮะ ไม่เป็นไรนะฮะพอไฟดับเนี่ยผมก็นึกถึงพวกผู้หญิงก่อนเลยนะฮะ ไม่ต้องกลัวนะฮะพวกเราอะอยู่ใกล้ฮะ
นี่ทัดภูมิก็อาสามาช่วยคนงานเหมือนกันเหรอคะ
โธ่ดรีมเวลาลำบากอ่ะก็ต้องช่วยกันทุกคนนี่แหละฮะไม่ว่าจะเป็นนักศึกษาหรือว่า คนงานน่ะ
อยากจะรู้จัก ให้มากกว่านี้ อยากให้เธอมอบไมตรีให้กับฉัน อยากจะเห็นหน้า เธอทุกๆวัน แต่มันคงเป็นแค่ฝัน ของฉัน คนเดียว